ครับคลิปนี้เรามา ชม อำเภอชัยบาดาล จังหวัดลพบุรีนะครับ อำเภอชัยบาดาลก็ ตัวลพบุรีประมาณแปดสิบกิโลครับ เป็นอำเภอที่ใหญ่นะครับแล้วก็ ติดอำเภอ ศรีเทพนะครับจังหวัดเพชรบูรณ์ ถ้าเรามาจากเส้นหมายเลขยี่สิบเอ็ด เราก็จะมาเจอ สี่แยกไฟแดงสามแยกไฟแดงนะครับก็จะเลี้ยว ขวาเข้ามาถ้ามาจากสระบุรีถ้ามาจาก เพชรบูรณ์จะเลี้ยวซ้ายนะครับ เราจะรู้ อำเภอชัยบาดาล ในนามของ ตลาดลำนารายนะครับ ลำนารายคือตลาด อยู่ของอำเภอ ชัยบาดาล ลำนารายเป็นตลาดใหญ่ครับ เมื่อก่อนเป็นศูนย์รวมการค้าพืชไร่ บริเวณแถวนี้เป็นพื้นที่ราบ นะครับ เหมาะสำหรับการทำข้าวโพดข้าวฟ่าง อ้อย แล้วก็พืชไร่ต่างๆนะครับ ลำนารายก็จะมีรถไฟ ผ่านนะครับ นอกจากรถไฟแล้ว เมื่อก่อน ลำนารายก็จะ เป็น เมืองโบราณเพราะว่า เหนือลำนารายไปที่ อำเภอศรีเทพ จังหวัดเพชรบูรณ์เป็นเมืองเก่านะครับสมัยทาราวดี นะครับ นอกจากนั้นปัจจุบันนี้ ลำนารายก็ยังเป็นแหล่งเลี้ยงสัตว์เช่นพวกไก่นะครับ ไก่ไก่เนื้อนะครับเนี่ยนี่คือรางรถไฟนะครับ นี่ก็ตลาด ลำนารายนะครับ เป็นตลาดที่ใหญ่มากครับเพราะเมื่อก่อนก็เป็นจุดศูนย์กลาง ของการค้าขายแถวนี้ ถ้าเราเลี้ยวซ้ายข้างหน้า เราจะไป อำเภอหนองลี แล้วก็ไป อำเภอเทพสถิตจังหวัดเพชรบูรณ์ได้นะครับ เราจะมาเจอสี่แยก เราจะไปทางอำเภอ ลำสนธิ นะครับ แล้วก็หนองลี นี่นะครับ ไปเส้นนี้เอา ก็เป็นเมืองที่ใหญ่มากนะครับลำนาราย เป็นอำเภอที่ใหญ่มากนะครับนี่เราจะไปทาง เส้นอำเภอลำสนธินะครับ แล้วก็อำเภอหนองรีนะครับ นี่ครับ หนทาง แถวนี้ก็เป็นสี่เลนหมดแล้วครับก็ถือว่าสะดวก นะฮะ นี่นะครับ ทางไปอำเภอลำสนธิ ก็จะ ห่างไปสามสิบเอ็ดกิโลนะครับ ก็เป็นอำเภอที่ใหญ่นะครับ นี่นะครับ ถนนหนทางกว้างขวางนะครับลำลายแล้วก็ สะอาดนะครับปลูกต้นไม้ดีครับเมืองขยายตัวมากครับ ไปทางนี้นะครับ นี่ก็ไป โรงพยาบาลชัยบาดาลนะครับ อยู่ด้านขวา เดี๋ยวเรากลับไปตัวเมืองต่อ นี่นะครับ ถนนหกเลนนะครับลำลายไม่ธรรมดานะครับ นี่ก็เป็นวัด มีเจดีย์นะครับ วัดลำนารายณ์นะครับแหม กลับมาเจอสี่แยกเดิม ขวาไปเส้นอำเภอสีคิ้วนครราชสีมาได้ นะครับ เราจะไปเส้นนั้นดูนะครับ เห็นไหมครับว่า ตลาดลำนารายใหญ่มากนะครับ ก็เป็นเหมือนชุมทางนะครับลำนารายเนี่ย เชื่อมภาคกลางและภาคอีสานนะครับ นอกจากไปสีคิ้วได้ตรงนี้ก็ไปตำบลบัวชุมอำเภอชัยบาดาลนะครับ ก่อนที่เราฟัง ข่าวพยากรณ์อากาศฝนตกที่อำเภอบัวชุม ก็นี่แหละครับ เป็นตำบลหนึ่งของ อำเภอชัยบาดาลจังหวัดลพบุรีนะครับ สีคิ้วร้อยแปดดังทศแปดสิบหกนะครับไปมวกเหล็กได้ด้วยตรงนี้นะครับ ที่ชัยบาดาลตลาดชัยบาดาลอารามลายชัยบาดาลเนี่ยมีครบนะฮะไม่ว่าจะ สถานที่พักโรงแรมนะครับเป็นใหญ่มากครับมีหลายโรงแรมนะครับก็ ส่วนมาก พนักงานขายพืชพวกพืชไร่พวกปุ๋ยพวกอะไรก็จะมาพักที่นี่เป็นหลัก นะครับ จริงๆก็ตั้งเป็นจังหวัดได้แล้วนะครับแถวๆนี้นะครับ นี่นะครับ นี่ครับก็ใหญ่มากครับตลาดลำลาย อำเภอชัยบาดาลจังหวัดลพบุรีนะครับ ตัวอำเภออยู่ด้านซ้ายนะครับ เทศบาล ตำบลลำ นาลายนะครับ เราจะแยกออกไปเส้นสองศูนย์ห้านะครับไปอำเภอม่วงค่อม ไม่ใช่อำเภอไม่ใช่อำเภอม่วงค่อมแยกม่วงค่อม นะครับ นี่แหละครับ ผ่านตลาดนะครับ ตรงนี้จะเป็นตลาด ขวาซ้ายจะเป็นตลาด นี่นะครับ จะออกเส้น สองศูนย์ห้า ก็จะมาเชื่อมกับ ทางแยกม่วงค่อมได้นะครับ ถนนหนทาง สะดวกสบายครับ กว้างนะครับ ตรงนี้เมื่อก่อนไม่มีอะไรครับตอนนี้เป็น ทำเลใหม่ที่จะขยาย ขยายออกมานะครับ ขยายเมืองออกมานะครับ ตรงนี้ก็เป็นส่วนของเขื่อนป่าสักนะครับ มีคลองลำนารายณ์ตรงนี้นะครับ เป็นส่วนของเขื่อนป่าสัก นี่ครับสี่เลนตลอด เป็นอำเภอที่ หนทางสุดยอด เส้นทางสุดยอดครับ โอเคนะครับ สำหรับ อำเภอชัยบาดาล จังหวัดลพบุรีนะครับ โดยมีตลาดลำนารายณ์นะครับทุกคนรู้จักกันเยอะนะครับ ถ้าเป็นคนอายุสักสี่สิบห้าสิบก็ จะเคยฟังเพลงลูกทุ่งนะครับ ของสายันสัญญาครับหนาวหนาวลมที่ลำนารายณ์นะครับ ก็นี่แหละครับ ก็เป็นส่วนหนึ่งของอำเภอ ชัยบาดาลจังหวัดลพบุรี